กลับมาอีกครั้งครับกับซีรีส์การเดินทางกลับอีสานของพวกเรานะครับพ่อแม่ลูกเรา3คนเนาะทริปนี้จะเป็นการเดินทางกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับไปดูกันนะฮะว่าปีนี้จะรถติดแค่ไหนเราจะวิ่งเส้นไหนเพราะทุกครั้งที่เราเดินทางไม่กลับทางเดิมตลอดเลยครับผม โอเคครับสัมภาระนะครับเต็มรถเลยนะที่เห็นนะผมไม่กล้าเปิดให้ดูอีกรอบเนี่ยมันเดี๋ยวทะลักออกมานะฮะเห็นอย่างนี้ก็อัดแน่นนะครับผมเนาะ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วฮะผมแล้วก็คันนิ้งแล้วก็แฟนนะครับก็จะเดินทางกลับอีสานนะครับช่วงสงกรานต์นะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นรถติดกันว่าจะติดกันแค่ไหนเชียวนะไปลุ้นกันนะครับผมเนาะ จะ5 ทุ่มพอดีนะ อันนี้ก็หลังบ้านเรากำลังจัดของกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะฮะคันนิ้งกับแม่เขาก็จัดของนะคันนิ้งขา พร้อมยังคะลูก ไปไหนคะ ไปหาปู่ กับหาย่าหนอมเนาะโอเค หนูเดี๋ยวต้องนอนแล้วลูกเพราะดึกแล้วเข้าใจไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ
บายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:46 นะฮะกับระยะ 23 กิโลเมตรจากบ้านนะตอนนี้เราวิ่งอยู่เส้นราชพฤกษ์นะครับกำลังมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ถนนก็โล่งๆสบายๆนะครับไม่มีติดอะไรเลยนะ จากดูจากแผนที่ก็ฟ้าสบายยาวๆเดี๋ยวก็ไปลุ้นข้างหน้านะครับว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเนาะ ไปต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 18นะฮะ เรากำลังมุ่งหน้า เที่ยงคืน 18 นาทีนะครับกับ65 กิโล เรากำลังมุ่งหน้าไปทาง สำโรง ไปวัด ธรรมกาย ใช่ป่าวะ นั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็มีผู้ร่วมทางเหมือนจะรู้ทางลัดเหมือนเรานะฮะว่ารถไม่ติด ประมาณ3คันในข้างหน้าเรา ดูทรงเวลานี้ไม่จำว่าจะมีวิ่งเส้นนี้นะแต่ก็ ครับ มีเพื่อนไม่เหงานะ ถนนก็ไปเรื่อยๆนะครับยังเป็นสีฟ้ายังไม่เจอรถติดนะฮะสำหรับวันนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เลียบคลองวังน้อยนะฮะเนาะ เราเลี่ยงรถติดอำเภอวังน้อยเส้นหลักนะฮะ ถ้าพี่ๆเปิด Google Map เขาก็จะบังคับให้วิ่งเส้นหลักแล้วก็จะไปติดแงกเส้นสีแดงกันเต็มไปหมดตรงนั้นนะ เราก็วิ่งมาเที่ยงเลียบคลองแทนนะฮะเส้นนี้คนก็จะไม่ค่อยมากันเท่าไหร่ เพราะว่า Google Map ไม่แนะนำให้มา ก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่แลกกับการที่ระยะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ถนนอาจจะไม่ดีมากนิดหน่อย แต่มันไม่มีรถติดเลยอ่ะ มันก็ดีมากๆนะผมว่า เนาะ อย่างเงี้ยขับสบายๆ ตรงๆนะฮะ ยาวๆไปประมาณเกือบชั่วโมง สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ วิ่งไปประมาณ 80 กิโลเมตรแล้ว แต่ก็ไปลุ้นกันอีกทีนะฮะ ว่าจะติดตรงไหนบ้างหรือเปล่านะ ว่าเราจะหนีรถติดกันได้หรือเปล่าฮะวันนี้ สนุกจังเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดเส้นใหม่กันนะฮะผม แถววังน้อยแหละ เลี่ยงรถติดนะฮะ ถ้าวิ่งเส้นหลักก็บวกไปอีก 27 นาทีเมื่อกี้นะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายสิ ตามกระบะคันดำนู่นไปแล้วนะฮะ พี่เขาไปแล้วก็ไป <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง ตลอดเลยนะ เที่ยงคืน 46 นาทีนะครับผม กับระยะทั้งหมดวิ่งไป 93 กิโลแล้วนะฮะ อีก 44 นาทีเราจะถึงปั๊มที่เราจะจอดพักนะครับ กับเป้าหมายของเราด้วย แต่ไปว่ากันหน้างานนี่ฮะว่ายังไง เส้นนี้ก็เป็นเส้นหมู่บ้านนะครับ มืดๆหน่อย เขานอนกันหมดแหละ ลุยกันต่อจ้า ตอนนี้ก็ ตี 1:23 นาทีนะฮะ กับระยะ 123 กิโลฮะ ถ้าสังเกตซ้ายมือผมนะฮะ ตอนนี้แถวหมู่บ้านหินกองนะ ก็จะมีต้นไม้นะครับ ติดโคมไฟสวยเลยนะ ยาวๆเลยอะที่ผมขับมาสักพักเนี่ย แปลกดีนะ สวยมากๆเลย ตอนแรกก็นึกว่าร้านอาหาร ไม่ใช่เลยมันยาวมากเลย นี่เขาติดสวยเนี่ย มันจะมีเหมือนตะกร้อมาครอบหลอดไฟทีนึง สวยสวยครับสวย นี่ก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางนะฮะ ผมก็ยังอาศัยในการลัดเลาะที่ไม่ใช่เส้นหลักนะ วิ่งเส้นรองเพื่อเลี่ยงรถติดกันนะฮะ อันนี้เราก็จะถึงจุดพักปั๊มแรกแล้วนะฮะ ปั๊มบางจากนะครับ ปั๊มแรกเรา ที่สระบุรี ขอ เข้าห้องน้ำหน่อยนะจ๊ะ จอดข้างๆพี่เขาเลย กับ ตี 1:36 กับระยะทาง 132 กิโลเมตรนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรีแล้ว เมื่อกี้ฉีดน้ำเช็ดรถแป๊บนึง ครับ ตอนนี้ก็ถึงปั๊มแรกแล้วนะฮะ น้องขาวแล้วก็จอดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ ที่ เพื่อนร่วมทางก็เยอะพอสมควรนะ จอดพักเข้าห้องน้ำกันนะ เมื่อยแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:50 นะฮะ วิ่งระยะไป 136 ตอนนี้เราก็ขึ้นถนน M6 นะฮะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่ให้วิ่งฟรีนะครับ ตอนนี้ก็รถโล่งนะครับ ไม่มีแดงให้เห็นเลยนะ วิ่งกันยาวๆเลยนะครับผม สบายแล้วฮะ ขึ้นทางด่วนมา ด่วนสมชื่อนะ ที่เหลือก็ไปชิวๆครับผม คนขึ้น M6 กันเยอะ เราก็เหมือนกันนะฮะ ขับสบายสบายแล้ว ถ้าดูในแผนที่ M6 นะครับ มันไม่มีในแผนที่ Google Map อ่ะ มันเป็นเหมือนถนนล่องหนอ่ะ <laughs> เป็นแบบถนนที่แบบถูกซ่อนไว้อยู่ใน Google Map อ่ะ มันไม่มีอ่ะ โอเคครับ ขอให้ผมเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ M6 กันนะฮะ ว่าจะติดช่วงไหนบ้าง ผมว่ามันต้องมีติดกันบ้างแหละ ตอนนี้ M6 ยังวิ่งยาวๆ ยังไม่มีติดให้เห็นนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆดูข้างล่างในแมปนะ เห็นแดงๆไหมครับ เส้นแดงๆนั่นคือเส้นมิตรภาพนะฮะ <laughs> ถ้าเราลงไม่ขึ้น M6 นะ เราคงไปติดแหง่งกับเขาแดงเหลืองแดงเหลือง เป็นชั่วโมงแถมมีรถชนกันด้วยนะข้างล่างนะ ตายแน่ๆนี่คือเป็นการคิดถูกมากๆนะครับ ที่ แบบเฮ้ยขอขึ้น M6 ดีกว่าวัดดวงกันไปเลย มันน่าจะไม่ติดแล้วมันก็ไม่ติดจริงๆกับโล่งๆเลยนะครับ วันนี้ปีนี้ผมกลับบ้านเร็วแน่นอน แล้วก็ เจอรถติดอาจจะเป็นช่วงคิดไว้น่าจะเป็นแถวโคราชแยกอำเภอพลนะ ตรงนั้นมันจะเป็นเส้นประจำอยู่แล้ว มันเลี่ยงไม่ได้ ก็ไปติดตรงนั้นแหละ แต่ตรงเส้นทางหลักยาวๆนี่ก็คือไม่ติดก็ดีใจแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่แถวโรงปูนนะ ซ้ายมือถึงโรงปูนแล้วนะครับ นะอำเภอเดี๋ยวมุ่งหน้าไปอำเภอปากช่องนะฮะ โรงปูน มวกเหล็ก มวกเหล็ก ตอนนี้อยู่มวกเหล็ก เดี๋ยวก็จะไปปากช่องแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 02:48 นาทีนะฮะ กับระยะ 209 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ทางด่วน M6 แถวปากช่องนะครับ และแล้วรถก็เริ่มติดแล้วนะฮะ ทางด่วน M6 รถติดนะครับ แต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ ยังขยับตัวไปได้เรื่อยๆ คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทาง คิดว่าน่าจะติดเพราะว่าทางด่วนตรงนี้จะมีจุดขึ้นของปากช่องขึ้นมาแจมกับเราด้วยนะ ทำให้การ เดินรถชะลอตัวนะครับ ไม่ถึงกับติดนะ ไปเรื่อยๆแบบช้าๆนะครับ กระดึบกระดึบไป ถ้าติดนี่ก็คงหยุดนิ่ง อันนี้ยังไม่หยุดนิ่งนะ ยังปล่อยออกไปได้นะครับ ผมเดาไว้ว่าตรงนี้แหละที่ทำให้ รถมันช้า ตอนนี้ก็ 3:05 นะครับ กับระยะทาง 225 กิโล เราถึงลำตะคองเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้ถ้าดูจากแผนที่ผมนะ ซ้ายมือถึงลำตะคองแล้ว ถือว่าเร็วมากๆเลยครับ จอดดูลำตะคองกันหรือไงฮะ ทำไมช้าตรงนี้ <laughs> มองเห็นหรือ มืดก็มืด รถเริ่มติดอีกแล้ว แต่ยังไปได้เรื่อยๆนะ ข้างล่างลำตะคองซ้ายมือพี่ๆเขาเริ่มติดกันแล้วนะฮะ เส้นปกตินะ แต่เส้นข้างบนยังเร็วนะครับ โล่งๆ สบายเลยตอนนี้ นี่เรากลับมาอีกแล้วนะฮะตรงนี้ รอบที่แล้วเป็นกลางวันนะ ตอนนี้เป็นกลางคืน เป็นอุโมงค์เหมือนกันบังลมไว้สวยดี มีไฟปึ๊บ ถ้าเห็นซ้ายมือผมเนี่ยฮะ คือจุดพักรถทางด่วน M6 นะฮะ จอดกันนอนกันพักกันเยอะมากนะฮะ ยาวเลยอะข้างล่างซ้ายมือนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ส่วนเรายังไปกันต่อ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 3:24 นะครับ เราก็เดินทางมาถึง โคราชเป็นที่เรียบร้อยนะ กับระยะทาง 247 กิโลนะครับผม ว้าว ยิงยาวถึงโคราชเลย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไป ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบ เหมือนเพลียๆง่วงๆเนาะ เดี๋ยวขี่ไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ดิขับรถไปก่อน ไปเจอจุดพักระหว่างทางว่าจะจอดนอนสักหน่อย นอนสักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ 3:37 นะฮะ อยู่ที่ โคราชแล้วถนนหมายเลข 6 M6 ผมจอดนอนตรงนี้ก่อนนะครับ
มาคะนิงลุกไปก่อน
ง่วงแล้ว ขอนอนสักครู่นะครับ พอลูกสาวก็ตื่น แล้วค่อยเดินลง อันนี้จะฉี่ไหมคะ
ใส่หมด
โอเค เดี๋ยวเรา จอดนอนสักครู่หนึ่ง ไม่น่าจะมียุงเดี๋ยวเราจะปิดรถ ตอนนี้ก็ ตี 5:08 นะครับผมตื่นเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อในเส้น M6 นะฮะ ที่ยังไม่หลุดสักทีนะครับ นะครับก็มีแรงกระปี้กระเป๋าตาตื่นขึ้นเยอะเลยครับได้พักสายตาได้นอนเนาะ ลุยกันต่อครับเช้านี้นะครับผม ตี 5นะครับกับเส้น M6 ระยะทางทั้งหมดตอนนี้วิ่งไปแล้ว267 กิโลเมตรนะครับณตอนนี้อยู่ที่โคราชเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เดี๋ยวที่ดูแผนที่นะว่าเราจะหลุดยังไง ลุยกันต่อจ้า ตอนนี้ ตี 5:39นะฮะเรากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสูงเนาะเราอยู่กับถนนหลวง290นะครับตอนนี้ เหมือนคล้ายๆ M6 แต่ไม่ใช่นะจริงๆเราหลุด M6 มาแล้วนะครับ เนาะ มุ่งหน้าต่อไปนะฮะ ตอนนี้ก็รถยังลื่นๆนะครับโล่งๆอยู่นะฮะไม่ได้ติดนะครับยังไม่เจอ ติดขัดหนักๆสักทีนะฮะแต่ข้างหน้าเราเห็นมีแดงๆแวบๆนะ ไม่รู้ว่าจะ หน้างานเป็นไง ณตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วนะ ดูจาก ขอบเมฆนะสีเปลี่ยนไปนะครับ ไปครับผม ไม่รู้ ว่าหนทางจะเป็นยังไงนะฮะไปลุ้นกันอีกแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ไปเส้นทางพิเศษอีกแล้วนะ มีพี่กระบะนำนะ ไปตามๆกันมานะฮะ หนทางก็เป็นทางหมู่บ้านนะครับมีหลุมมีบ่อเต็มไปหมด ไม่ดีนะ นี่วิวสองข้างทางก็จะเป็นนานะครับ <laughs> มีหมอกลงด้วยนะฮะเช้านี้ บรรยากาศข้างนอกก็ 26 องศาถือว่าเย็นเลยนะครับ เหมือนเราเปิดแอร์ที่บ้านเลย 26 องศา เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเลาะไปตามหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเลี่ยงรถติดนะครับ ผมมาเส้นนี้ช่วยในการ ประหยัดเวลาไป 27 นาทีรถติดข้างนอกนะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ไปติดแงกกับเขา 27 นาทีอ่ะ มันก็ เวลาหายไปเยอะพอสมควรนะครับ อ้อมไหมอ้อมนะคะ เส้นพวกนี้มันจะอ้อมอยู่แล้ว มันไม่เหมือนเส้นหลัก คือระยะมันจะเพิ่มขึ้นพอสมควรนะ แต่แลกด้วยกับเวลาที่มันเร็วขึ้นเยอะมากๆนะ มันก็ คุ้มค่านะ สำหรับคนที่ขับรถทางไกลนะฮะ เจอรถติดแบบ บ้านก็ไกลอยู่แล้ว แล้วเจอรถติดแบบ มันอาจจะถึงสักทีนะ ได้แต่เบรก ได้แต่ หยุดตึ๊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 ด สู้แบบมาวิ่งเรื่อยๆอย่างนี้ ผมว่าค่อนข้างดีกว่านะครับ นี่นะข้างหน้าเราก็จะเห็นคาราวาน แก๊งเดินทางกลับบ้านกันเยอะพอสมควรนะครับ เราเลาะตามไปหมู่บ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วด้วย ก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นนะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางของเรา จากตึกเมือง จากบนภูเขานะ ลงมาก็จะเป็น ต้นไม้พร้อมกับทุ่งนาโซนอีสานนะครับเนาะ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ผมกลับบ้านนะ วิวสวยวิวสวย ให้ดูก่อน จะเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ผมกลับบ้าน การเดินทางเส้นทางจะไม่เหมือนเดิมทุกครั้งนะ เพราะว่าผมชอบไปเปิดเส้นทางใหม่ๆ เพื่อเลี่ยงรถติดแต่ละครั้ง คือแต่ละจุดอะรถติดมันไม่เหมือนกันไง บางจุดมันมีจุดใหม่ไง พอเราเปิดปุ๊บค้นหาปุ๊บ เราก็เลี่ยงไปเส้นใหม่ดีกว่า มันก็ นั่นแหละครับ ทำให้เราตื่นเต้นทุกครั้งที่เดินทาง เนี่ยรอบเนี้ยก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆนะ เลาะไปเลาะไป สุดท้ายก็ไปโผล่เส้นหลักตามที่เราต้องการอยู่ดีนะฮะ แต่เราเลาะเพื่อเลี่ยงรถติดจริงๆนะ ดู ไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ มาทางหมู่บ้านไม่เหงาแน่นอน ก็จะมีทางชาวบ้านเขาคงตกใจว่าทำไมมันมาวิ่งเส้นนี้กัน ปกติมันจะเงียบกริบเลย รอบนี้มากันเต็ม โอเค นี่ครับ แล้วก็เลาะกันไปนะฮะ สนุกดีครับ สนุกดี ลอย อากาศ ผมรถเอ็นสวยๆเลย ตอนนี้รถก็ชะลอตัวนะครับ เตรียมเข้าขบวนเส้นหลักนะครับเนาะไปติดกับเขาแล้วแต่ก็ติดไม่นานนะถ้าผมดูในแผนที่นะ ย่นระยะเวลาได้เยอะเลยนะฮะ โอ้โห เอาไงแม่เอาไงแม่เลี้ยวเนาะเลี้ยวเนาะ โอเคดูแม่ต่อดิ ผู้ชายไม่เป็นไรหรอกแต่ผู้หญิงนี่แหละ เลี้ยวเลยคาเทคคนเต็มนะฮะว่าจะแวะปั๊มสักหน่อยนะไปปั๊มใหม่นะฮะ <laughs> คาเทค คนเต็มเลย Good morning จับมือ Good morning ค่ะ อะไรลูก ป้าปิดก่อนออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วไปหาแม่ทางนี้ ทางนี้ ตื่นมาก็ทางหลงทางแล้ว เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันก่อนนะจ๊ะ ยืดเส้นยืดสายนะคันนี้ก็ตื่นแล้วนี่ครับนี่ก็ปั๊มเชลนะ รถก็จอดตรงนี้เลย เอาออกกัน เช้านี้เย็นๆอากาศสดชื่นนะครับ นี่คือวิวหลังปั๊มนะนี่นะโอ้โห บรรยากาศนะครับ ทุ่งนาอีสานของแท้นะ โอเคนะ ระวังรถนะลูก เช้าแล้วค่ะเป็นไงบ้างลูกหนาวไหม หนาวเหรอหนูหนาวอะไรหนาวแอร์หรือหนาวอากาศ
หนาวเอ
เดี๋ยวหนูจะไปหาใครคะวันนี้
หนาว
ไปหายาหนอมมันคิดถึงอะไรขนาดนั้น <laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เนาะ หิวใช่ไหม ไป เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ ได้อะไรคะ เส้น นี่ครับข้าวเรา แล้วก็ข้าวขาหมู ดอกคูณเต็มสองข้างทางเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 7:49 แล้วฮะ เราวิ่งมาที่ 418 กิโลนะฮะ วิวข้างทางสวยมาก แล้วก็แสงสีฟ้าสวยมากๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ
ไปหาหนอ
ขับตรงไปเพื่อแยกไปหาย่าหนอมใช่ค่ะ หาย่าหนอมลูกเราจะไปที่ถนน
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ถนนมิตรภาพเนาะ เราจะไปที่ถนนหมายเลข 207 ก็ไป
จ๊ะเอ๋
ตรงแยกอำเภอเมืองพลนะครับเนาะ นี่ก็มีสาวน้อยตื่นมาแล้วหนึ่งคนนะฮะ สวัสดีเลยค่ะลูก โอเคเราจะไปหาย่าหนอมใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กน้อยตื่นขึ้นมาแล้วอารมณ์ดีเลย
เอาดิ่งดิ่งเย ดิ่งดิ่ง
เด้งดึงดึงอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้นะ สำหรับการจราจรตอนนี้นะครับก็เป็นค่อนข้างลื่นนะครับไม่มีติดแล้วนะ
ขึ้นไม่ได้
โดยรวมแล้วนะฮะถ้าผมหลุดจากแยกนี้ขวามือไปปุ๊บ
โอ้ ตั้งดิ่งเลยดิ่งดิ่งดิ่ง
ก็จะไม่มีรถติดแล้วแบบ 100% เพราะว่าสายนี้เขาสายเหนือกันมันก็จะค่อนข้างติดหน่อยแต่ถ้าตรงนี้ไม่ติดก็ยาวสบายแล้วครับก็ทริปนี้ผมการันตีเลยได้ว่าไม่เจอรถติดแบบนิ่งๆนะแค่แบบขยับชะลอตัวได้
อย่าได้ แต่
โอเค
ไปหาหน่อย
โอเคไปหาย่าหนอมลูกวันนี้มีพิธีกร2 คนนะ
นี่มีกีตาร์ไปด้วย
ก็จะนิดนึงนะครับ
เอากีตาร์ไปด้วย
เอากีตาร์ไปด้วยเหรอ
เอายศจ้ะ
โอเค ครับตอนนี้เราก็จะถึงแยกอำเภอพลนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะครับเนาะไกลหลุดพ้นแล้วครับ
ฟ้าจ๋า
โอเค เดี๋ยวป้าอธิบายอยู่ลูก อธิบายท่านผู้ชมของเรานะครับว่าเราจะเดินทางไปไหนไงคะ
หา
ใช่ไปหาย่าหนอมลูก
เขาอยู่ชื่อด้วย
ใช่แต่นี้เราจะใกล้จะเลี้ยวขวา ไปหาลุงบอยลุงบอยบอกจะเล่นน้ำสงกรานต์กับหนูด้วยนะ
เอ้ยไม่ได้
ลุงบอยอยากเล่นน้ำกับหนูอ่ะหลุดพ้นแล้วนะครับหลุดพ้นแล้ว
โอ้
โอเค โอ้ยจะติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้ก็เวลา 9:19 น.นะครับกับระยะกิโล 427 กิโลทั้งหมดแล้วนะที่เราวิ่งมานะเราอยู่ที่อำเภอภูวิสัย เราอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิสัยเรียบร้อยนะครับผมเนาะกำลังมุ่งหน้าต่อไปที่ จังหวัดยโสธรนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็รถยังค่อนข้างเยอะแต่ไม่ติดนะครับไปเรื่อยๆส่วนมากก็จะไปชะลอกันตรงที่ไฟแดงนะครับเนาะ ตรงถ้าไม่มีไฟแดงก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับยังไม่ติดนะฮะรถเยอะเฉยๆนะครับ โอ้เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำที่จุดพักรถก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนมาเข้าตรงอุโมงค์ต้นไม้นะฮะ ถ้า
ต้นไม้ฟ้าต้นไม้สีชมพู
ใช่ ต้นไม้สีชมพูด้วย
อยู่ตรงนู้น
ถ้าเรามาถึงต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยสองข้างทางก็เตรียมตัวอีกไม่นานก็จะเข้าจังหวัดยโสธรแล้วนะครับเนาะ เป็นเหมือนจุดบอกเราในตัว นี่อุโมงค์ต้นไม้มันก็ไม่เชิงอุโมงค์หรอกแต่มันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่สองข้างทางสูงมาก
ฟ้าไม่มีต้นอื่น
ตอนนี้เราก็ ข้ามแม่น้ำชีแล้วนะครับเย้เข้าสู่ยโสธรอย่างเป็นทางการนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าฝั่งนู้น สูงไป มันสะพานมันสูงขึ้นมองไม่เห็นแม่น้ำ <laughs> เข้ายโสธรแล้วจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:24 น.นะครับ กับระยะกิโลเมตรที่เราวิ่งไปทั้งหมด 560 กิโลเมตรนะครับแล้วก็น้ำมันก็เหลือประมาณขีดกว่าๆเนาะ ก็ว่าจะไปเติม แถวยะอำนาจเจริญดีกว่านะครับน่าจะถึงอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับ อีกแค่ไม่กี่กิโลนะครับก็จะถึงบ้านเกิดผมแล้วนะเป้าหมายครั้งนี้คือ อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง52 นาทีจะเกือบบ่ายโมงแล้วนะฮะ อีก10 กว่านาทีเราก็จะถึงบ้านแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้จะเป็นเส้นหมู่บ้านนะครับทางเข้าหมู่บ้านจะมีแต่นาสองข้างทางนะฮะตอนนี้นาเขาก็ ยังไม่ได้ทำเนาะ ถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงแล้วนาบ้านเรา พ่อทำอะไรพ่อกินนะ
มีที่แล้ว
เอาตื่นแล้วเหรอคะ โอ้ ตื่นพอดีเลย
เสียบเลยเหรอ
อ่ะ มองดูดิ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ไม่ด่าคนพ่น
ไม่ด่ามันคนตูดตูดตูด
เปิดกระจกดิ จะเอ๋แล้วเปิดกระจก
สวัสดีค่ะปู่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีจ้า ถึงแล้วนะครับผมถึงบ้านแล้วเย้เดินทางไกลมากๆนะเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ขอเก็บของก่อนพักก่อน เย้กินข้าวกับครอบครัวอีสานบ้านเฮา กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อกับพ่อกับแม่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้ว